ทำอะไรน่ะ
อ๋อมาเก็บลูกมะกรูดลูกเนี่ยเต็มเลย
เก็บไปทำอะไร
จะไปไล่ศัตรูพืชในสวนของเรา
โอ้ไล่ได้เหรอ
ไล่ได้สิลูกมะกรูดเนี่ยมีประโยชน์มากไล่แมลงเพลี้ยหนอนที่มาทำลายพืชผลทางการเกษตรของเราได้แน่นอน แล้วดูสิเนี่ยลูกมะกรูดต้นใหญ่แบบนี้หล่นเต็มเลยเดี๋ยวเราจะกลับนำไปใช้ประโยชน์ภายในสวนของเรา สวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วโดยวันนี้ผมจะพามาดูวิธีการใช้ประโยชน์จากลูกมะกรูดซึ่งตอนนี้ที่บ้านของผมลูกมะกรูดหล่นเต็มเลยครับ แล้วผมจะนำลูกมะกรูดไปใช้ในสวนของผมแบบวิธีโบราณซึ่งบางคนก็อาจจะเคยเห็นมาแล้วนะครับ เพราะว่าสูตรโบราณนี้ครับใช้ง่ายสะดวกแล้วก็ลดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยหนอนแมลงมดและศัตรูพืชอีกหลายๆชนิดนะครับมะกรูดนี้มีประโยชน์ในการไล่ได้แน่นอนครับ เดี๋ยวเราตามมาดูวิธีการใช้ประโยชน์จากลูกมะกรูดถ้าเกิดว่าบ้านของทุกท่านมีลูกมะกรูดจำนวนมากอย่างบ้านผมนี่ครับนำสูตรนี้ไปเลยครับไปไล่ศัตรูพืชภายในสวนของเราตามมาดูกันเลยครับคงเคยเห็นมาบ้างแล้วนะครับ บางทีจะเห็นลูกมะกรูดหรือว่าลูกมะนาวที่ใช้แล้วไปวางไว้โคนต้นไม้หรือว่าในกระถางต้นไม้ของเราครับตามสูตรโบราณเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยครับว่าลูกมะกรูดนี้ใช้ได้อย่างไรครับ โดยวิธีง่ายๆเราจะมาฝานลูกมะกรูดหรือว่ามาผ่าลูกมะกรูดกันแบบนี้เลยครับ ผ่าครึ่งแบบนี้ครับ ตามสูตรโบราณที่เขาได้ใช้มาส่วนมากเขาจะนำข้างในนี้หรือว่าน้ำด้านในของลูกมะกรูดหรือว่าลูกมะนาวครับนำไปใช้ประโยชน์ก่อนครับแต่ว่าตอนนี้ลูกมะกรูดที่บ้านผมเหลือใช้แล้วครับผมก็จะใช้ทั้งหมดนี้เลยครับ เดี๋ยวเราไปทำการต่อกันเลยครับ ในวันนี้ผมจะใช้ครกใหญ่ๆในการตำเพื่อให้ได้จำนวนมากเลยครับ เทลูกมะกรูดลงไปในนี้เลยครับ แล้วก็ทำการตำ นี่ครับเราจะตำขนาดนี้พอครับ เดี๋ยวต้องมีคนถามผมนะครับว่าทำไมไม่ไปวางทั้งลูกหรือว่าตอนฝานไปแล้วทำไมไม่ไปวางเราก็ทำโดยวิธีโบราณเลยครับในการไล่แมลงเพลี้ยหนอนรวมทั้งหมดผมก็จะใช้วิธีนี้เลยครับ เดี๋ยวเรานำไปวางตามโคนต้นไม้ของเราดูที่ว่าแมลงเพลี้ยหนอนมดจะห่างไกลจากต้นพืชของเราหรือเปล่าตามสูตรโบราณเลยครับ การใช้ลูกมะกรูดในต้นพืชของเราครับเราจะใช้ลูกมะกรูดจำนวน2ลูก วางไว้ที่ต้นพืชของเราแบบนี้ครับ ลูกมะกรูดมีสารหอมระเหยและยังมีกรดของส้มไล่แมลงเพลี้ยหนอนรวมทั้งมดได้แน่นอนโดยเฉพาะมดนี่ครับหายจากต้นพืชของเราแน่นอนเพราะว่าลูกมะกรูดมีน้ำมันหอมระเหยแล้วยังมีกรดของส้มมดกลัวและจะไม่นำเพลี้ยขึ้นต้นพืชของเราเลยครับ แล้วก็วางไว้เลยครับเนี่ย ต้นหนึ่งประมาณ2ลูกครับ ลูกมะกรูดนี่นะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อเราและต้นพืชแล้วก็พวกไส้เดือนก็ไม่เป็นอันตรายด้วยครับ ไม้ดอกไม้ประดับเราก็นำลูกมะกรูดมาวางไว้ได้ครับ กระถางสะระแหน่นี่ครับเราก็มาวางไว้ครับสำหรับลูกมะกรูด นี่ครับเริ่มมีมดแมลงต่างๆนะครับมารบกวน ต้นสะระแหน่ของเราก็เริ่มโทรมแล้วครับเราก็เอาลูกมะกรูดนี่มาปราบหรือว่าไล่ได้ครับ พืชที่เราปลูกลงดินแบบนี้ครับต้นมะนาวเราก็นำลูกมะกรูดมาวางไว้ได้ครับ ลูกมะกรูดนี้ไล่มดแมลงต่างๆที่ต้นมะนาวของเราได้แน่นอนครับเพราะว่ามดส่วนมากจะนำเพลี้ยขึ้นต้นมะนาวมดก็จะหนีหายจากต้นมะนาวของเราเลยครับ นี่ก็เป็นมะนาวอีกต้นหนึ่งครับเรานำลูกมะกรูดมาวางไว้เลยครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมการใช้ลูกมะกรูดแบบง่ายๆนี่ครับตามวิธีโบราณไล่ศัตรูพืชในสวนผักและต้นพืชของเราได้แน่นอนครับวางไว้แบบนี้เลยครับไม่ยุ่งยากอะไรเลยครับใช้ได้แน่นอน